นี่ก็คือต้มเนื้อนะครับ กะละมังมันเริ่มเลย วันนี้กี่โลครับเนี่ย
30ครับ30
โอ้ดูนะ ความเปื่อยความ เขาเรียกว่าสีสันนี่สุดยอด ก็ยังขายกันราคาเดิมเนาะ
ครับราคาเดิมครับ
ราคาเดิมไม่ขึ้น นี่ก็จะเป็น เครื่องในหมู ก็จะมีกระเพาะ มีปอดนะครับ
ม้ามค่ะ เอาหั่นกระเพาะให้หน่อย เอาหลายๆอย่าง
หมูเท่าไหร่นะแม่ค้า
หมู35ค่ะ
เนื้อ
เนื้อ40ค่ะ
นี่นะครับ ยังคงราคาเดิม
แต่ก่อนหมู30
ปรับขึ้นมา5 บาท
5 บาทค่ะ
อ๋อโอเค อยากได้ชิ้นส่วนไหนก็เลือกได้เลย
เอาเผ็ดไหมคะ
เดี๋ยวเราไปดู วิธีทำก้อยเนาะ
ครับ ไปเนื้อ ทุกเล็ก
อันนี้ใส่อะไรไปบ้างแล้วครับเนี่ย
ยังนะครับยังนะครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้ปรุงใส่อะไรเลยครับ
ก็จะมีแค่ เนื้อ เครื่องใน
เหลือเครื่องในหน่อยนะครับ
เครื่องในนี้ใส่เป็น
สะใบนางครับ
ผ้าคีริ้วแล้วก็สบายนางใช่ไหม
ครับผม
เมื่อสักครู่ก็จะเป็นเลือดเนาะ
เลือดครับผมเลือด เติมเลือดครับ
ดูนะ สายเนื้อเขาต้อง รู้ดีอยู่แล้วเนาะ หน้าร้านก็ พอดีลูกชายไม่มา
บวชพระอยู่
ลาบวช
อ๋อบวชแล้วเหรอ
ครับผม
อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ลาบวชพระอยู่ครับ
บวชยัง
จากไหนครับ
บวชยังตอนนี้
ตอนนี้บวชแล้วครับ
อ๋อเป็นพระแล้วใช่ไหม
ครับเป็นพระแล้ว
อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วยครับ
ครับ
นี่ใส่ข้าวคั่ว
เครื่องปรุงรสครับ
ใส่ดีไปแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับผม
อ๋อ ผงนัวนี่ขาดไม่ได้อยู่แล้ว
ผงนัวไม่ได้เลยครับ ตามด้วยนี่แหละครับ ต่อ
อาหารอีสานต้องใส่เนาะเพราะไม่ใส่มันขาดอะไรไปอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ 10
เขาก็จะมีสูตรอยู่เนาะ
ครับผมมีสูตรครับ จะได้สม่ำเสมอครับผม 1 ช้อน
ตอนนี้ก็เป็นทิศแล้ว ก็ยังไม่ได้เป็นทิศไม่ได้สึกขอโทษ
ยังไม่สึกยังไม่สึก
เป็นพระแล้วนะครับ
เป็นพระไว้ครับ
ขออภัยด้วย ดูสีสันนะ พอดีวันนี้ทางร้านเนี่ยออกช้านิดนึงนะครับ เรียกว่ามาสายกว่าเวลานิดนึง เขาจะขายที่นี่เฉพาะวันพุธ วันเดียวนะครับ
เดียวครับตลาด
ส่วนวันธรรมดาจะขายอยู่ที่
ศรีราชาครับผม
ตลาด
ตลาดซอยวัดวังหินครับ
เขาเรียกว่าตลาดชื่อว่าตลาดอะไรนะ
ตลาดซอยวัดวังหินแล้วก็มีอีกที่นึงก็ตลาดเทศบาลสุรศักดิ์ ครับ
อ๋อครับก็นี่อยู่ใกล้โซนนู้นก็ไปใช้บริการกันได้ มาแล้ว พริกป่น
ผลครับ
อันนี้ตักได้กี่ถุงครับ
อยู่ที่ประมาณ25 ถุงครับ
25 ถุงถุงละ
ครับผม ถุงละ50
50
บาท เนี่ยตอนนี้อย่างว่าแพง ของขึ้น
ตอนนี้ไปที่ไหนก็ ร้องกันเป็นแถวเนาะ
อะไรอะไรก็ขึ้นหมด
ประชาชนทำได้อย่างเดียวคือทำใจ
ทำใจครับ <laughs>
นี่คือไม่ต้องชิมเลยใช่ไหม
ไม่ต้องชิมเลยครับพอดีเป๊ะๆ
เพราะว่า เราทำมา
ทำทุกวันพอดีเป๊ะๆครับผม
แล้วก็ตวงไว้แล้วเนาะ ถ้าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ใคร ที่คิดหาอาชีพไม่ได้เนี่ยแนะนำนะครับลองดู
นี่เลยครับได้เลย
เพราะว่า
ง่ายๆเลยครับ
บางคนก็ทำทานเองอยู่แล้วเนาะ สามารถเอามาเป็นอาชีพได้นะครับ
ทำเป็นอาชีพได้เลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่า
ง่ายๆเลย
สูตรของเราเนี่ยรสชาติโดนใจเราก็จะขายดิบขายดีเนาะอย่างเช่นร้านนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้เขาขายดีมาก อันนี้ก็คือ
ตามด้วยผักช
ผักชีใบเลื่อยต้นหอมแล้วก็ผักชีเนาะ
ีตามด้วยผักชีครับผม ครับผมสุดท้ายแล้วครับโอเค
นะ เป็นกับข้าวเป็นกับแกล้มนี้เด็ดมากแต่ส่วนมากจะเน้นไปทางกับแกล้มซะมากกว่านะ
ครับผม ได้หมดตรงนี้อาหารอีสานอร่อยอร่อย โอเค
เราไม่ต้องไปยุ่งยากทำเองนะครับ50 บาทเท่านั้น
เรียบร้อย จ้า
ไปทำสุกก็ได้เนาะอันนี้คืออะไร
มีสุกแล้วครับมี
อ๋อสุกก็มีบริการ
ครับผม ราบเนื้อจ้า ลาบเนื้อวัว เนื้องัวเนื้องัว
นะครับด้านหน้าก็ ลูกค้ามาใช้บริการกันเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ประมาณ 4:20 ตลาดแห่งนี้คนคึกคักนะครับแต่เสียดายมีแค่วันพุธวันเดียว ถ้ามีหลายวันนี้ก็ แจ่มเลยเนาะ
มีหลายวันแจ่มเลย <laughs> มีสุกด้วยนะเอาป่ะ เขาทำมาแล้วคั่วมาแล้ว เนี่ยอยู่ผมเนี่ยแหละ เอาตังค์ทอนหน่อยแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาไป
เอาไปคั่ว ครับ
อันนี้ถ้าเกิดว่าเอาไปคั่วเพิ่มก็ใช้ได้แล้วเนาะ
คั่วสุกก็บางคนก็กินสุก
ครับ
ต้องไปคั่วครับ
เวลาคั่วนี่ต้องใส่น้ำมันไหม
ไม่ครับไม่
คั่วแบบแห้งๆเลย
คั่วแห้งเลย
อ๋อ
คั่วแห้งคั่วให้แค่สุกเลย
เอาใส่เนี่ยไม่ต้องโทร
จ้าจ้าจ้า ไม่ต้องโชว์ขอแล้วแบงค์ ปล่อยเลยครับ มาเลยมาเลย จ้า ครับผม ราบเลือดสุกจ้าจ้าจ้า100พอดีจ้า น้ำตกจ้าน้ำตก ตกจ้า
กลิ่นนี้หอมฉุยเลยนะครับ ใครทานเนื้อเนี่ยรับรอง ใจแน่นอน ฝั่งนู้นก็ สับกัน มือไม่ว่างเลยครับ สีสันสวยงาม
โอเคครับน่ากินมากเลย
นี่นะครับ 50 บาท
เขาเปรี้ยวเหรอ
ก็ฝากกันไว้นะครับกับสายเนื้อ เจ้าซี พิกัดก็อยู่ที่ ตลาดนัดบางทรายนะครับ แล้วก็ พิกัดศรีราชาเนาะอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปใช้บริการกันที่นั่นนะครับ
มีอะไรแบบอ๋อ ร้อยขอบคุณครับผมครับ
โอเค คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ